เลย เก็บเพิ่นออก ในเวลานั้นเฮากะ ได้น้ำได้ปุ๋ย ก็จะสวยๆแบบนี้อ๋อนี่ดิยอดนึงเดี๋ยวด้วยค่ะ มื้อนี้จะพามาเก็บ ยอดบักลำเนาะค่ะนี่ เดี๋ยวสิให้โอ้ยดอกหยาบเดี๋ยวสิให้เบิ่งยอดบักลำปลูกผัก เอาไปหนึ่งใส่ปลาเนาะค่ะ ไปลวกกินกับป่น กินดิบบ่ได้เด้อค่ะต้องลวก จ้ะ จงไว้จักต้นนึงให้เพิ่นใหญ่เป็นแบบขยายพันธุ์อยู่ค่ะ เพิ่นจะมีลักษณะแบบ ได้น้ำได้ปุ๋ย ก็จะสวยๆแบบนี้อ๋อนี่ดิยอดนึงเดี๋ยวด้วยค่ะ นี่ค่ะโอ้ยกล้องนี่ค่ะ อุ้ยหลายหลายค่ะหลายหลายนี่เพิ่นจะเป็นยอดอ่อนๆเดี๋ยวเก็บเป็นใส่กระเป๋ากัน แซ่บค่ะ ผัก เอาไปหนึ่งใส่ปลาเนาะค่ะ ไปลวกกินกับป่น กินดิบบ่ได้เด้อค่ะต้องลวก จ้ะ ผัก เอาไปหนึ่งใส่ปลาเนาะค่ะ ไปลวกกินกับป่น กินดิบบ่ได้เด้อค่ะต้องลวก จ้ะ แซ่บค่ะ นี่ค่ะโอ้ยกล้องนี่ค่ะ อุ้ยหลายหลายค่ะหลายหลายนี่เพิ่นจะเป็นยอดอ่อนๆเดี๋ยวเก็บเป็นใส่กระเป๋ากัน นี่ค่ะโอ้ยกล้องนี่ค่ะ อุ้ยหลายหลายค่ะหลายหลายนี่เพิ่นจะเป็นยอดอ่อนๆเดี๋ยวเก็บเป็นใส่กระเป๋ากัน นี่ค่ะโอ้ยกล้องนี่ค่ะ อุ้ยหลายหลายค่ะหลายหลายนี่เพิ่นจะเป็นยอดอ่อนๆเดี๋ยวเก็บเป็นใส่กระเป๋ากัน บักลำที่เก็บมาเอาไปนึ่งใส่ปลาแซ่บแซ่บค่ะ หวานหวานค่ะเพิ่นจะหวานหวานจักหน่อยหวานค่ะ มื้อนี้จะพามาเก็บ ยอดบักลำเนาะค่ะนี่ เดี๋ยวสิให้โอ้ยดอกหยาบเดี๋ยวสิให้เบิ่งยอดบักลำปลูกได้น้ำได้ปุ๋ย ก็จะสวยๆแบบนี้อ๋อนี่ดิยอดนึงเดี๋ยวด้วยค่ะ หลายค่ะหลายหลายได้ปลูกได้หลายต้นเลยค่ะนี่ปลูก อัน นี่ค่ะ เพิ่นได้หดน้ำเพิ่นได้น้ำนั่นจักหน่อยเด้อค่ะ บ่ค่อยประกอบไปจักหน่อย <laughs> นี่ต้นหนึ่งค่ะ แต่ว่าจะจงไว้อยู่ค่ะเป็นพันธุ์เพราะว่า ต้องรักษาแหละค่ะเพราะว่ามันเริ่มจะหมดแล้ว นี่ค่ะจงไว้จักต้นหนึ่งให้เพิ่นใหญ่เป็นแบบขยายพันธุ์อยู่ค่ะ เพิ่นจะมีลักษณะแบบ นี่ค่ะโอ้ยกล้องกล้องกล้องนี่ค่ะอุ้ยหลายหลายค่ะหลายหลายนี่ เพิ่นจะเป็นยอดอ่อนๆเดี๋ยวเก็บเป็นใส่กระเป๋ากัน มื้อนี้จะพามาเก็บ ยอดบักลำเนาะค่ะนี่ เดี๋ยวจะให้โอ้ยดอกหยาบเดี๋ยวจะให้เบิ่งยอดบักลำปลูกเลย เก็บเพิ่นออก ในเวลานั้นเขากะ แซ่บดีหนึ่งใส่ปลาต้มกินกับป่นแซ่บค่ะ นี่ค่ะจงไว้จักต้นหนึ่งให้เพิ่นใหญ่เป็นแบบขยายพันธุ์อยู่ค่ะ เพิ่นจะมีลักษณะแบบ แซ่บค่ะ อ่อนๆเขาก็เก็บไปกินได้ค่ะนี่จังซี่อ่อนๆนี่ค่ะ มักลำบ้านเฮา ผู้ใดเคยกินได้น้อมักลำมักลำสวยมากนี่ค่ะมักลำ หวานๆค่ะใครเคยกินได้น้อนี่ค่ะหวาน มักลำค่ะหวานหวานหวาน หวานค่ะ นี่ต้นหนึ่งค่ะ แต่ว่าจะจงไว้อยู่ค่ะเป็นพันธุ์เพราะว่า ต้องรักษาแหละค่ะเพราะว่ามันเริ่มจะหมดแล้ว ผัก เอาไปหนึ่งใส่ปลาเนาะค่ะ ไปลวกกินกับป่น กินดิบบ่ได้เด้อค่ะต้องลวก จ้ะ นั่นจักหน่อยเด้อค่ะ บ่ค่อยประกอบไปจักหน่อย <laughs> เลย เก็บเพิ่นออก ในเวลานั้นเขากะ ผัก เอาไปหนึ่งใส่ปลาเนาะค่ะ ไปลวกกินกับป่น กินดิบบ่ได้เด้อค่ะต้องลวก จ้ะ บักลำไว้ค่ะมักบักลำปลูกไว้หลายหลายแต่ว่าบ่ค่อยเกิดปานนี้เกิดแค่นี้ค่ะก็เลยเอ้าแค่นี้ก็แค่นี้แหละมาเก็บเป็นหนึ่งใส่ปลาค่ะ แซ่บค่ะ สวยมากนี่ค่ะหมักลำ หวานหวานค่ะใครเคยกินแน่นอนนี่ค่ะหวาน หมักลำค่ะหวานหวานหวาน หวานค่ะนี่ค่ะโอ้ยกล้องกล้องกล้องนี่ค่ะ อุ้ยหลายหลายค่ะหลายหลายนี่ มันจะเป็นยอดอ่อนๆเดี๋ยวเก็บเป็นใส่กระเป๋ากัน สวยมากนี่ค่ะหมักลำ หวานหวานค่ะใครเคยกินแน่นอนนี่ค่ะหวาน หมักลำค่ะหวานหวานหวาน หวานค่ะ นี่ต้นนึงค่ะ แต่ว่าจะจงไว้อยู่ค่ะเป็นพันธุ์เพราะว่า ต้องรักษาแหละค่ะเพราะว่ามันเริ่มจะหมดแล้ว บักลำที่เก็บมาเอาไปนึ่งใส่ปลาแซ่บแซ่บค่ะ หวานหวานค่ะเพิ่นจะหวานหวานจักหน่อยหวานค่ะ เอาไปนึ่งใส่ปลาเนาะค่ะ ไปลวกกินกับป่น กินดิบบ่ได้เด้อค่ะต้องลวก จ้ะ นี่ค่ะสวยอ่อนๆเขาก็เก็บไปกินได้ค่ะนี่จังซี่อ่อนๆนี่ค่ะ หมักลำบ้านเฮา ผู้ใดเคยกินแน่นอหมักลำหมักลำ เลย เก็บเพิ่นออก ในเวลานั้นเขาก็ เอ้าเพิ่นผู้ใดมาหักกันนี่ โอ้ยหนึ่ง คันเขาบ่อยากให้สูงเนาะค่ะเขาก็เก็บอ่อนๆเขาก็เก็บไปกินได้ค่ะนี่จังซี่อ่อนๆนี่ค่ะ หมักลำบ้านเฮา ผู้ใดเคยกินแน่นอหมักลำหมักลำ บักลำที่เก็บมาเอาไปนึ่งใส่ปลาแซ่บแซ่บค่ะ หวานหวานค่ะเพิ่นจะหวานหวานจักหน่อยหวานค่ะ แซ่บดีนึ่งใส่ปลาต้มกินกับป่นแซ่บค่ะ สวยมากนี่ค่ะหมักลำ หวานหวานค่ะใครเคยกินแน่นอนนี่ค่ะหวาน หมักลำค่ะหวานหวานหวาน หวานค่ะ เอ้าเพิ่นผู้ใดมาหักกันนี่ โอ้ยหนึ่ง คันเขาบ่อยากให้สูงเนาะค่ะเขาก็เก็บ มื้อนี้จะพามาเก็บ ยอดบักลำเนาะค่ะนี่ เดี๋ยวสิให้โอ้ยดอกหยาบเดี๋ยวสิให้เบิ่งยอดบักลำปลูก แซ่บดีนึ่งใส่ปลาต้มกินกับป่นแซ่บค่ะ บักลำที่เก็บมาเอาไปนึ่งใส่ปลาแซ่บแซ่บค่ะ หวานหวานค่ะเพิ่นจะหวานหวานจักหน่อยหวานค่ะ แซ่บค่ะ ได้น้ำได้ปุ๋ย ก็จะสวยๆแบบนี้อ๋อนี่ดิยอดนึงเดี๋ยวด้วยค่ะ หลายค่ะหลายหลายได้ปลูกได้หลายต้นเลยค่ะนี่ปลูก อัน นี่ค่ะ เพิ่นได้หดน้ำเพิ่นได้น้ำบักลำไว้ค่ะมักบักลำปลูกไว้หลายหลาย แต่ว่าบ่ค่อยเกิดปานนี้เกิดแค่นี้ค่ะก็เลยเอ้าแค่นี้ก็แค่นี้แหละมาเก็บเป็นหนึ่งใส่ปลาค่ะ นี่ค่ะสวย หลายค่ะหลายหลายได้ปลูกได้หลายต้นเลยค่ะนี่ปลูก อัน นี่ค่ะ เพิ่นได้หดน้ำเพิ่นได้น้ำ บักลำที่เก็บมาเอาไปนึ่งใส่ปลาแซ่บแซ่บค่ะ หวานหวานค่ะเพิ่นจะหวานหวานจักหน่อยหวานค่ะ เอ้าเพิ่นผู้ใดมาหักนี่ โอ้ยหนึ่ง คันเฮาบ่อยากให้สูงเนาะค่ะเฮาก็เก็บ นี่ค่ะจงไว้จักต้นนึงให้เพิ่นใหญ่เป็นแบบขยายพันธุ์อยู่ค่ะ เพิ่นจะมีลักษณะแบบ ได้เนาะ